สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณครูนิวัฒน์นะครับ วันนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการอบรมออนไลน์นะครับ การสร้างและการพัฒนาสื่อนะครับ โดยใช้ตัวเว็บไซต์ของ Canva นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เดินทางมาถึงคลิปที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าสู่เว็บไซต์ก่อนเลยนะครับ ก็ search คำว่า Canva นะครับใน Google นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นเว็บแรกนะครับ canva dot com คุณครูทำการเข้าสู่ระบบนะครับ โดยการใช้บัญชีของ Google นะครับ ก็จะเข้าได้ง่ายนะครับ ตามบัญชีที่เราลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ แบบนึงนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรองสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ จัดจัดเรื่องของโฟลเดอร์นะครับ คุณครูครับ อันนี้นะ ตอนนี้เราคุณครูมาหน้าแรกนะครับ ลองมากดดูที่เมนูคำว่างานออกแบบของคุณอันนี้นะครับ พอเรากดมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอ งานที่เราได้ได้ทำไว้นะครับ คุณครูเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ งานที่เราได้ทำไว้นะครับ จริงๆมันมีหลายอันใช่ไหมตอนนี้พอดีผมลบออกไปหมดเหลือแค่สามอันนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ในในสามอันนี้นะครับ คุณครูมันตรงนี้มันไม่มีชื่อใช่ไหมครับ เราสามารถตั้งชื่อได้ครับ ตรงนี้ครับ กดที่รูปดินสอนะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ตั้งชื่อเป็นวิดีโอนะครับอ่า อันนี้เป็น งานที่หนึ่งครับ สมมุตินะ ตั้งชื่อแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นงานที่สองนะครับ โอเค <coughs> เราก็จะได้ชื่อแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะมาดูจุดสามจุดตรงนี้นะครับ เราสามารถทำสำเนาทำสำเนาตรงนี้ก็ได้ ดาวน์โหลดก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดจากตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้นะครับ หรือจะแชร์แชร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ รับลิงก์ที่สามารถแชร์ได้นะครับ ย้ายไปที่ถังขยะลบทิ้งก็ได้หมดเลยนะครับทำสำเนาก็ได้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับ จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นงานออกแบบทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในเว็บไซต์ที่เราทำอยู่นะครับ ตอนนี้เราต้องการจัดงานเข้าสู่โฟลเดอร์นะครับ จะได้ง่าย คุณครูมาที่คำว่าโฟลเดอร์ของคุณนะครับ ตรงนี้มันจะ ไม่ยังไม่มีโฟลเดอร์ให้นะครับ มีแต่อัปโหลดถังขยะอะไรพวกนี้นะครับ เรามาคลิกที่คำว่าสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ อ่ะ ผมตั้งชื่อว่านิวัฒน์แล้วกันนะครับ โฟลเดอร์ชื่อนิวัฒน์นะครับ แล้วผมก็ ทำการสร้างครับ สร้างโฟลเดอร์นิวัฒน์นะครับ โฟลเดอร์นิวัฒน์มาแล้วนะ เห็นไหมครับ ในนี้ยังไม่มีงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเอางานมาใส่ในนี้นะครับ เราไปที่งานออกแบบของคุณตรงนี้นะครับ แล้วคุณครูก็คลิกตรงนี้นะครับ จุดสามจุด แล้วก็ย้ายไปที่โฟลเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะไปที่โฟลเดอร์โฟลเดอร์ไหนครับโฟลเดอร์นิวัฒน์ ก็เพิ่มไปที่โฟลเดอร์ครับ เรียบร้อยนะ ตอนนี้ ถ้าทำอย่างนี้มันช้าใช่ไหมครับถ้าเราทำแบบนี้ล่ะคุณครูติ๊กครับติ๊กถูก ติ๊กถูกแล้วก็ติ๊กถูกติ๊กถูกสามอันเลยนะ แล้วข้างล่างมันจะมีเมนูคำสั่งลบหรือว่าย้ายไปทางโฟลเดอร์นะครับเราเลือกที่ย้ายไปยังโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์ที่เรานั่นไว้นะครับแล้วก็ย้ายไปยังโฟลเดอร์มันก็จะไปทีเดียว สามไฟล์เลยนะครับไม่ต้องมานั่งทำทีละไฟล์ก็ได้นะครับเป็นวิธีการแบบนี้อ่า ทีนี้เรากลับไปดูที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ ว่ามาหรือยังอยู่นี้นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูครับ โทษทีคลิกแรงไปนะครับอ่างานก็มาแล้วเห็นไหมครับ สามงานนะครับมาอยู่ในนิวัฒน์แล้วเห็นไหมครับ นิวัฒน์ตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับอ่า อยู่ในนี้แล้วนะ อ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้วพอเราเอางานใส่โฟลเดอร์ได้แล้วนะครับตอนนี้งานมันก็จะเป็นหมวดหมู่และคุณครูก็ตั้งเป็นชื่อโฟลเดอร์นะครับอาจจะแบ่งเป็น วิชาแบ่งเป็นวิชาเรียนก็ได้หรือว่าแบ่งเป็นห้องก็ได้นะครับสำหรับที่คุณครูเอาไว้ทำสื่อให้นักเรียนนะครับแบบนี้นะ อ่ะต่อไปนะครับที่เราจะคุยกันนะครับก็คือวิธีการดาวน์โหลดงานนะครับคุณครู สมมุติว่าคุณครูสร้างชิ้นงานนั้นเสร็จขึ้นมาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมสร้างวิดีโอนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราต้องการที่จะเซฟวิดีโอนี้ออกไปนะครับออกไปจากเว็บไซต์นะครับเราจะทำยังไงนะครับวิธีการทำแบบนี้ครับคุณครู คุณครูมาที่เมนูข้างบนตรงนี้นะเวลาเราเปิดงานออกมาแล้วนะครับมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ คลิกที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับมันจะมีให้คุณครูเลือกอยู่หลายแบบเลยนะครับเดี๋ยวเราดูแบบแรกก่อนนะครับ พี เอ็น จี นะครับเป็นรูปภาพที่มีคุณภาพสูงแต่ถ้าเป็น J เจ พี จี นะครับ JPEG เนี่ยจะเป็นรูปภาพที่มีขนาดเล็กกว่าไฟล์จะเล็กกว่านั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น พี เอ็น จี เนี่ยคุณภาพสูงแล้วก็ ไฟล์จะใหญ่กว่านะครับแล้วก็มามาตรฐาน พี ดี เอฟ อันนี้ไฟล์จะเล็กนะครับแต่ถ้าเป็น พี ดี เอฟ สำหรับพิมพ์เนี่ยไฟล์จะคุณภาพสูงกว่า แล้วก็มาที่วิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ นะครับคุณภาพสูงนะครับแล้วก็มาที่ GIF คลิปสั้นนะครับไม่มีเสียง เดี๋ยวผมจะทดลองดาวน์โหลดให้คุณครูดูทุกประเภทเลยนะครับคุณครูจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ส่วนโดยรูปภาพเนี่ยผมจะเลือกแบบ พี เอ็น จี นะครับเลือกแค่แบบเดียวนะคลิกที่ พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดมาให้นะครับอ่ะโอเคได้แล้วนะหนึ่งอันนะครับ ไปดูไฟล์นิดนึงนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไฟล์นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับเป็นไฟล์รูปภาพ ผมเปิดให้ดูนะครับ อ่ะโอเคเป็นไฟล์รูปภาพแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมครับเป็นไฟล์รูปภาพที่ได้จากการที่ดาวน์โหลดออกมาเมื่อกี้นะครับแบบนี้นะครับ อ่ะต่อนะครับเมื่อกี้รูปภาพแล้วต่อไปเราลองดูแบบเป็น พี ดี เอฟ บ้างนะครับอ่ะผมเลือกไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับดาวน์โหลดนะครับ แป๊บเดียวนะครับไม่นานนะครับเพราะว่าเรามีแค่เฟรมเดียวอ่ะได้แล้ว อ่ะตรงวิดีโอนะครับที่เป็น พี ดี เอฟ ครับอ่ะอันนี้มาแล้วนะลองเปิดดูนะครับอ่าไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ ก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งอันเมื่อกี้นี้ครับสามารถดาวน์โหลดออกมาได้สองแบบเลยนะต่อไปแบบสุดท้ายครับดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับแบบนี้เลยนะแบบคลิปวิดีโอครับเราก็ทำการดาวน์โหลด คลิปวิดีโอนี้จะนานนิดนึงนะครับเพราะว่า ความละเอียดสูงอะไรเงี้ยก็จะช้านิดนึงนะครับก็คุณครูจะเห็นได้ว่านะครับงานหนึ่งชิ้นที่เราทำเนี่ยมันสามารถดาวน์โหลดออกมาได้เนี่ยเป็นสามรูปแบบเลยนะครับแบบที่เป็นรูปภาพแบบที่เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็แบบที่เป็นแบบคลิปวิดีโอนะครับได้ทั้งสามแบบเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณครูจะดาวน์โหลดแบบไหนนะครับ อย่างเช่นไฟล์ที่มันเป็น ไฟล์ที่เป็นนำเสนอเนี่ยถ้ามันมีหลายไฟล์เนี่ยครับคุณครูเราก็สามารถดาวน์โหลดทีเดียวหมดมันก็จะกลายเป็นคลิปเดียวก็ได้นะครับมันมีหลายวิธีนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวคุณครูอาจจะ ไปทดลองเล่นดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ อ่ะแบบนี้นะ <coughs> อ่ะรอแป๊บนึงนะครับ โอเคตอนนี้ช่วงระหว่างรอเราปล่อยไปเลยนะครับคุณครูมาดูที่จุดสามจุดตรงนี้นะจุดสามจุดตรงนี้นะครับมันจะมี ให้แนะนำตรงนี้นะครับมันจะมีดาวน์โหลดเมื่อกี้เราลองแล้วนะ จะมีแชร์ลิงก์ครับแชร์ลิงก์เพื่อดูตรงนี้นะ คุณครูลองกดแชร์ลิงก์ครับเห็นไหม เราสามารถที่จะคัดลอกลิงก์นี้นะครับผมลองคัดลอกคัดลอกลิงก์นะครับแล้วผมมาเปิดแท็บใหม่นะครับ วางนะครับ คัดลอกลิงก์แล้วเนี่ย เราสามารถคัดลอกลิงก์งานเราเนี่ยครับให้ให้คนอื่นดูได้คำว่าดูได้ก็คือดูได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถแก้ได้อย่างเช่นอย่างเช่นผมทำคลิปแบบนี้ครับก็คือจะดูได้นะครับ เขาก็จะดูได้มีเสียงนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ส่งลิงก์ให้เด็กก็ได้ถ้าเราไม่ต้องการที่จะ ส่งเป็นไฟล์แบบนี้ไปครับ ไฟล์แบบนี้นะเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับถ้าเราไม่อยากส่งเป็นไฟล์แบบนี้ไปนะครับคุณครู ยังไม่อยากส่งเป็นไฟล์ไฟล์อะไรล่ะ ไฟล์ วิดีโอ ไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์รูปภาพเงี้ยครับคุณครูก็ใช้วิธีการส่งลิงก์ไปแล้วเด็กเขาจะไปเปิดเองนะครับแบบนี้นะที่เป็นไฟล์วิดีโอแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ แชร์ลิงก์ก็ได้นะครับคุณครูแชร์ลิงก์ก็ได้เห็นไหมคัดลอกไปเหมือนกันนะครับ สำหรับการดูวิดีโอนะแชร์ลิงก์นะครับ นำเสนอนำเสนอก็คืออย่างนี้ครับเปิดปุ๊บแล้วก็นำเสนอได้เลยนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ